เข้าร่วมสวดมนต์ที่วัดไตรมิตรวิทยารามจะต้องเตรียมตัวอย่างไร คลิปนี้มีคำตอบค่ะ งานสวดมนต์ที่วัดไตรมิตรมีในทุกๆสัปดาห์เลยนะคะ จัดขึ้นในทุกๆวันจันทร์เลย ตั้งแต่เวลา ห้าโมงเย็นยาวไปจนถึง สองทุ่ม ทานศีลภาวนาครบถ้วน สาม ชั่วโมงเต็ม สะดวกวันจันทร์ไหนสามารถเข้าร่วมสวดมนต์ได้ตามเวลาเลยนะคะ การแต่งกายควรเป็นชุดขาวหรือสีอะไรก็ได้ค่ะ เน้นความสุภาพไม่โป๊นะ อย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยกันมาด้วยนะคะ เพื่อลดความเสี่ยงและป้องกันการแพร่เชื้อ ควรเตรียมใจให้พร้อมสำหรับการทำสมาธิและปฏิบัติธรรมอย่างสงบ พอมาถึงที่วัดเดินตรงมาที่ใต้วิหารหลวงพ่อทองคำ ลงทะเบียนด้วยการเขียนชื่อนามสกุลที่จุดลงทะเบียนหน้างาน และบูชาพานขันครูบูรพาจารย์ในราคาชุดละ สี่สิบ บาท และช่วงเวลาพิเศษ สาม ชั่วโมงนี้ เราจะได้ร่วมกันสวดมนต์เจริญพระกรรมฐาน ฟังเทปคำสอนของหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุง นั่งสมาธิเพื่อฝึกสติเจริญปัญญา และถวายสังฆทาน มีบริการสังฆทานแบบผาติกรรมที่ทางวัดจัดเตรียมไว้ให้สะดวกมากๆ ทำบุญตามกำลังศรัทธาค่ะ อุทิศส่วนกุศลและรับน้ำพระพุทธมนต์น้อมถวายบุญแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ข้อควรปฏิบัติในระหว่างพิธี อยู่ในความสำรวมทั้งกายวาจาและใจ ปิดเสียงโทรศัพท์มือถือ เลี่ยงการพูดคุยที่ไม่จำเป็น ส่วนท่านไหนที่เข้าร่วมสวดมนต์ในวันจันทร์ที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ Enjoy และทีมงาน ขอร่วมสนับสนุนส่งเสริมทุกท่านในการทำความดีในครั้งนี้ด้วย โดยจะนำโดนัทแสนอร่อยโดนัทบุญมาแจกแก่ผู้ที่มาร่วมงานด้วยค่ะ สำหรับผู้ที่มีจิตศรัทธาสามารถทำบุญสนับสนุนทางวัดบำรุงสถานที่ค่าน้ำค่าไฟภายในงานได้เลยค่ะ แล้วพบกันที่วัดไตรมิตรวิทยาราม อนุโมทนาสา